We're better off as strangers. Believe me when I say, loving me is loving danger. Your heart is bound to break. I walk alone in the night, neath the pale moon. Loving's for the fools. Baby, beware of my bite. I'm alone, I'm alone, I'm a lone wolf.
โย่สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับยอด YAPBOH วันนี้เราก็จะมารีวิวปืนลูกกรดที่สามารถพกพาอย่างสะดวกและไม่เป็นจุดสนใจนะครับ นั่นก็คือ 10/22 Takedown รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Heavy Barrel นะครับ จุดเด่นของมันนะครับก็คือ มันสามารถที่จะถอด 2 ท่อนได้นะครับ ถอดลำกล้องออกมานะครับ ให้มันเล็กกระทัดรัดนะครับ ใส่กระเป๋าเล็กๆ ขนาดนี้นะครับได้ และปืนรุ่นนี้นะครับเป็นขนาด.22 LR นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ semi-auto นะครับที่สามารถใส่ magazine เป็นแบบ rotary mag นะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวแกะกล่องกันนะครับและล้างปืนทดสอบว่ามันจะติดขัดหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบระยะ 25 เมตรกันนะครับว่าปืนรุ่นนี้นะครับกลุ่มกระสุนมันดีหรือเปล่า ครับก็นี่คือกระเป๋าของ Ruger 10/22 นะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของกันนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างกับปืนกระบอกนี้นะครับ เชิญนะครับพี่โอนะครับ
สวัสดีครับ ผมโอนะครับพี่โอตามที่น้องๆเรียกนะครับ
ครับก็มีความ <laughs> ชอบอะไรในปืนกระบอกนี้ครับผม
จริงๆปืนกระบอกเนี่ยชอบมานานแล้วครับดูรีวิวก็มานานแล้วนะที่ความชอบจริงๆคือ พกพาสะดวกนะครับจากปืนยาวนะฮะเรา แบ่งเป็นสองท่อนนะฮะแล้วก็ใส่กระเป๋าเล็กๆเนี่ย เดินไปไหนหรือว่านำติดรถไปก็อาจจะไม่เป็นที่เตะสายตาต่อประชาชนนะฮะก็คือก็สิ่งที่ชอบนะครับ
แล้วก็ได้ลองหรือยังครับอันนี้
ตั้งแต่ซื้อมาก็มันช่วงโควิดพอดีนะครับก็ยังไม่ได้ทดลองวันนี้ก็ พอดีก็อยากให้น้องช่วยรีวิวให้ด้วยเลยว่ากระบอกนี้สุดยอดไหมนะครับครับ
ยินดีครับและเดี๋ยวเราจะมารีวิวปืนกระบอกไหนของพี่โออีกก็ติดตามชมได้ในคลิปหน้าๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่โอนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเลยนะครับ
ครับครับครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบส่วนลำกล้องเข้ากับ body ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ เราก็ ค้าง bolt ก่อนนะครับผม โดยการที่กดอย่างนี้นะครับ เอา Safety Chamber Flag ออกก่อน แล้วก็ ถอด ส่วนลำกล้องออกมานะครับ จับแบบนี้นะครับ ใส่เฉียงแบบนี้นะครับ เฉียงทางด้านซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนเข้าตรงๆครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราใส่ Safety Chamber Flag ก่อนนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับปืนพร้อมอันนี้คือของแต่งของพี่โอเขานะครับก็ มี magazine แบบโรตารี่นะครับ หลายอันมากเลย และก็เป็น scope นะครับ Discovery VT2 นะครับ อันนี้เป็น scope cam นะครับอันนี้เป็น Red Dot นะครับ อันนี้เป็นเลเซอร์ตั้ง กล้องนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็คือแว่นและทั้งหมดนี้ก็คือ อุปกรณ์ในกล่องของ 10/22 Takedown นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดปืนกันก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่เราจะเริ่มยิงเป็นครั้งแรกอย่าลืมนะครับ เราก็ต้องถอดออกมาก่อนนะครับ เราก็ปลดลำกล้องออกมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะได้เป็น2ส่วนอย่างนี้ อันนี้เรา คืนโบลต์ได้เลยนะครับ โอเค เราก็เอาน้ำมันนี้นะครับ ใส่ไปเลยครับ ส่วนอันนี้นะครับเราก็จะฉีดเข้าไปในลำกล้องก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวทองเหลืองอย่างนี้นะครับที่หนักๆใส่เข้าไปในลำกล้องด้านหน้านะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ต้องดึงให้สุดอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แค่ครั้งเดียวนะครับคุณก็สามารถนำไปยิงได้เลยครับ เราแค่ให้น้ำมันมันเคลือบลำกล้องแค่นั้นเองครับส่วนจุดอื่นๆนะครับเราก็ชโลมน้ำมันนิดนึงครับ เนื่องจากเป็นปืนที่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมานะครับเราก็ต้องใส่น้ำมัน ไว้สักนิดหนึ่ง แต่ขั้นตอนการที่ยิงเสร็จนะครับเราจะล้างอีกแบบนะครับเราก็จะล้างหนักกว่านี้นะครับอันนี้แค่เบื้องต้นก่อนนะครับ โอเคจากนั้นเราก็กางโบ๊ทก่อนนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าเหมือนเดิมนะครับอย่างนี้ นี่นะฮะใส่เฉียงๆอย่างนี้นะ มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้จากนั้นเราก็บิดง่ายๆครับแค่นี้เอง ง่ายนิดเดียวเลย โอเคพร้อมใช้งานแล้วครับ และนี่ก็คือ setup ที่ผมได้ใส่ไว้หมดแล้วนะครับก็จะมี 1 กล้อง Discovery VT2 นะครับแล้วก็ขาทรายแบบคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทดสอบด้วยกระสุน Eley Sport นะครับ ขั้นตอนการใส่ลูกกระสุนนะครับอันดับแรกนะครับกดเข้าตรงกลางนะครับ แล้วก็ดัน เข้าข้างในนะฮะ อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบกลุ่มกระสุนก่อนที่จะตั้ง scope กันนะครับระยะ 25 เมตรนะครับเดี๋ยวเราไป set up กันก่อนครับตอนนี้นะครับเราก็ได้วัดระยะดูกลุ่มกระสุนนะครับอยู่ที่ระยะ 25 เมตรนะครับ บรรจุกระสุนนะครับ3นัด เรียบร้อยครับ ทดสอบนะครับตรงระยะ 25 เมตร
I walk alone in the night, neath the pale moon. Loving's for fools, baby, beware of my bite. I'm alone,
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับเราก็เคลียร์ปืนก่อนนะครับโดยการใส่ Safety Chamber Flag ก่อนครับ ไปดูเป้ากันครับ เมื่อกี้นะครับผมได้ทดลองยิงไป3นัดนะครับปรากฏว่าไม่เข้าเป้าสักนัดเลยนะครับเนื่องจากเป็นปืนที่ออกมาจากโรงงานนะครับไม่ได้ผ่านการตั้งกล้องนะครับไม่ได้ผ่านการ set up ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแนะวิธีการ ตั้งกล้องแบบหยาบๆก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับคุณต้องมีเลเซอร์นะครับติดที่ปลายกระบอกก่อนนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดเลเซอร์นะครับเลเซอร์ก็ มันก็จะเปิดอย่างนี้นะครับ อันนี้ปืนปลอดภัยนะครับผมเราก็ใส่ได้แบบนี้นะครับและ ขั้นตอนต่อมานะครับเราปรับกล้องมาให้อยู่ใน กำลังขยาย3เท่านะครับและหันไปในทิศทางที่ปลอดภัยที่เรามองเห็นก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับผม ปึ๊บอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็เล็งนะครับว่ามันเห็นเลเซอร์เราในกล้องหรือยังครับกำลังขยาย3เท่านะครับ เดี๋ยวเราดูกลุ่มกระสุนกันนะครับว่าจะเข้าตรงไหน ขออนุญาตเคลียร์ปืนครับผม อย่าลืมนะครับยิงปืนเสร็จใส่ Safety Chamber Flag ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเป้ากันเลยครับผม ไปครับ นี่นะครับ ระยะ 25 เมตรนะครับกับการเซต เลเซอร์แบบหยาบๆนะครับจากที่3นัดแรกนะครับไม่เข้าเป้าเลย นี้เราเซตมาให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเซตกล้องแบบละเอียดกันอีกทีนะครับ ถือว่า สำเร็จนะครับในขั้นที่1เดี๋ยวเราไปดูขั้นที่2กันนะครับว่าเราจะตั้งกล้องกันยังไงครับไปเลยครับสังเกตได้ว่านะครับเมื่อกี้นะครับมัน ติดสูงไปนะครับเราก็หมุนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ติดซ้ายนะครับ เรามาทดสอบกันดูครับ มันจะเข้าจุด X หรือเปล่าเดี๋ยวเราใช้กำลังขยาย 12 เท่านะครับตอนนี้ นัดแรกนะครับ กินขวานะครับเดี๋ยวเราปรับเลยนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ปืนติดขัดนะครับจะเห็นได้ว่าใส่แมกกาซีนแต่งนะครับมัน ค่อนข้างที่จะป้อนลูกได้ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราใส่แมกกาซีนแบบโรตารี่ของที่ติดปืนมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นแม็กแต่งนะครับมันก็เลยติดขัด3นัดก่อนนะครับ แต่ยังติดบนอยู่นิดนึงเดี๋ยวเราหมุน อัพนิดนึงครับ มือสะบัดไปนิดนึงครับเมื่อกี้ เดี๋ยวลองนัดสุดท้ายนะครับผม ตอนนี้เข้ากลางแล้วครับยิงเสร็จนะครับเราก็ต้องใส่ Safety Chamber Flag ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของการใช้อาวุธปืนนะครับ ปืนเคลียร์นะครับไปชมเป้ากันเลยครับผม อันนี้กลุ่มเราไม่ได้ดูกลุ่มก่อนนะครับเพราะว่าเราเพิ่งตั้งเป้าเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่ามันจะเข้า X หรือเปล่า เมื่อกี้นะครับ3นัดแรกที่เรายิงนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้1 2 3นะครับครั้งที่2นะครับเรายิงไปอีก3นัดนะครับก็คือตรงนี้1 2 3นะครับ อันนี้มือสะบัดนะครับและครั้งที่3นะครับที่เรายิง3นัดสุดท้ายเราปรับจาก นัดแรกนะครับก็คือขึ้นสูงไปก่อนนะครับแล้วเราก็ปรับให้ลงล่างนะครับ นัดที่2ก็คืออันนี้นะครับและนัดสุดท้ายนะครับที่เรายิงได้ก็คือตัวนี้นะครับเข้าจุด X พอดีเลยครับขั้นตอนแรกนะครับอย่าลืม คุณต้องตั้งด้วยเลเซอร์ก่อนนะครับไม่ฉะนั้นเราจะหาเป้ายากมาก ตั้งเลเซอร์เพื่อที่จะดูแนวนะครับว่ากระสุนเราไปตรงไหนนะครับแล้วเราค่อยมาตั้งละเอียดกันในขั้นที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มอีกครั้งนะครับว่ายิง5นัดกลุ่มจะอยู่ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราก็จะยิงจุดตรงเลข5นะครับมันจะเกาะกลุ่มหรือไม่นะครับไปชมกันเลยครับบรรจุกันเลยครับเดี๋ยวเรายิงกันอย่างช้าๆเพื่อดูกลุ่มกระสุนนะครับที่เลข5นะครับ เรียบร้อยครับ แต่เราก็ใส่ Safety Chamber Flag ก่อนนะครับ โอเค ไปดูเป้ากันเลยครับ เมื่อกี้ยิงไป 5 นัดนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ เราเล็งที่จุดนี้นะครับ นัดแรกนะครับ ผม กระตุกนิ้วเกินไปนะครับ เนื่องจากฐานยิงเราไม่มั่นคงนะครับทำให้มันอาจจะหลุดกลุ่มมานิดนึงนะครับ แต่โดยรวมนะครับ กลุ่มนะครับก็จะอยู่ประมาณ เล็กกว่าเหรียญบาทนะครับ ในระยะ 25 เมตรนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าแม่นใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาให้เจ้าของนะครับ ยิงทดสอบดูว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวพี่โอยิ
8ล่างครับ
งตรง8ล่างใช่ไหมครับ
5 นัดครับ
ทดสอบเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับปืน
น่าจะเป้าสะอาดนะ
<laughs> ครับก็ขอบคุณพี่โอมากๆนะครับ ที่ให้ปืนผมมารีวิวในครั้งนี้นะครับ ก็ปืนลูเกอร์ 10/22 นะครับ เป็นปืนที่ยิงง่ายยิงสนุก และก็เปลืองลูกมากๆครับ เนื่องจากมันเป็นระบบ semi-auto นะครับ ก็พี่โอมีความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกประทับใจนะครับ รู้สึกว่าได้ปืนนี้มาก็ ไม่ผิดหวังนะครับ เพื่อนๆได้ชอบก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วเราจะ กลับมารีวิวครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะกลับไป จับให้มันเข้ามือและจะมาดูกลุ่มกระสุนผมกันว่าจะเข้า X หรือไม่
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่โออีกครั้งนะครับและถ้าคุณอยากดูพี่โอนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ ครับ
ให้กับช่อง YAPBOH ด้วยนะครับ ก็จะมารีวิว 686 plus 3 รุ่นนี้นะครับ เป็นขนาด.357 magnum นะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่มีลูกอยู่ในโม่นะครับ อันนี้นะครับบรรจุกระสุน 7 นัดนะครับ ลำกล้อง 3 นิ้ว โครงสร้างเป็น stainless steel นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของกันเลยนะครับ ขอเชิญพี่จุนครับ
สวัสดีครับ
ครับปืนกระบอกนี้รับมานานหรือยังครับ
อยู่กับพี่มาประมาณ 6-7 ปีอะครับ ตัวนี้เป็น.357 magnum นะครับ โมเดลตัว 686 ของ Smith and Wesson นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมที่ทุกคนนะ แบบว่าของต้องมีอะฮะ ก็รูปทรงเขาเป็นทรงที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิก
นี่นะครับกระสุนที่เราจะมาทดสอบวันนี้ก็คือเป็นกระสุน.38 นะครับ เป็นลูกซ้อมนะครับ หัวตัดอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบการยิงเป้าระยะ 5 เมตรก่อนนะครับ ไปชมกันเลยครับผม วิธีจับโม่ที่ปลอดภัยนะครับ ก็คือเอานิ้ว 2 นิ้วใส่ใน ตัวโม่อย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการรีเช็คว่าปืนปลอดภัยนะครับ ไม่มีลูกแน่นอนครับ ก็เวลาหันปืนไปทิศทางไหนก็ทุกคนก็จะสบายใจได้นะครับ ถ้าเราอยู่ในสนาม แต่ถ้าชีวิตจริงเราไม่ต้องแบบนี้ก็ได้นะครับบรรจุกระสุนก่อนนะครับ7 นัดนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับเราจะยิงทักประมาณ 10 เมตรนะครับ จากจุดนี้นี่นะครับ ปืนพร้อมนะครับ เพื่อไม่เป็นอันตรายต่อหูเราเราต้องใส่เอียปลั๊กด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ช้าๆนะครับ
Creeping through the shadows and the night. I run, but I don't hide. I hear the call.
เดี๋ยวเราให้พี่จุนทดสอบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การยิงในวันนี้ ยิงนุ่มนวลมากๆเลยนะครับ ไม่มีสะบัดเลย ปืนดูไม่ติดขัดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องYAPBOHด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ลาไปก่อนครับ อ๋อ โอเค ขึ้นบน บนนะครับ แต่เข้ากลางแล้วครับผม โดนแล้ว